บ้านเรายังเหลืออีกประมาณสัก สอง เดือนกว่าๆนะครับของปี หกสิบสี่ หรือปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับโอกาสของการลงทุนนั้นยังมีอยู่เราไปลองจับชีพจรนะครับว่าอะไรคือปัจจัยที่เราจะต้องวิเคราะห์ในเรื่องการวางแผนการลงทุนกันบ้างอยู่กับเราในสายแล้วนะครับ Director นะครับผู้บริหารฝ่ายการลงทุนผ่านกองทุนต่างประเทศบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนไทยพาณิชย์คุณนิสารัตน์ชมภูพงษ์ครับคุณนิสารัตน์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวิทย์คุณเฟิร์นสวัสดีค่ะ
เป็นปีที่ท้าทายมากทีเดียวนะคะ ต่อเนื่องจากปีที่แล้วเรามองว่าโอกาสในการลงทุนในช่วงที่เหลือของปีนี้มีอะไรที่ต้องจับตาบ้างท่ามกลางโควิดก็ยังไม่หายไป เงินเฟ้อก็เร่งตัวสูงขึ้น ธนาคารยักษ์ใหญ่เองนะคะ สถาบันการเงินที่เป็นธนาคารกลางก็เตรียมที่จะลดสภาพคล่องด้วยประเมินยังไงบ้างคะ
ค่ะ เดี๋ยวขอสไลด์หน้าสามนะคะ ก็หลักๆเลยเนี่ยที่คิดว่า เอ่อ ก็เหลืออีกสองเดือนเนาะ จะหมดปีแล้ว ก็ปัจจัยหลักเนี่ยที่เป็น
ค่ะ
เอ่อ สิ่งที่ขับเคลื่อนการลงทุนอะนะคะ ที่นักลงทุนเนี่ยจะต้องจับตาหลักๆเลย ก็คือเป็นเรื่องของอัตราเงินเฟ้อ ถามว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยสำคัญยังไง
อืม
ก็คือว่ามันจะส่งต่อไปยังที่การดำเนินนโยบายการเงินนะคะ ของธนาคารกลาง แล้วก็รวมถึงต้นทุนของผู้ผลิตต่างๆ ซึ่งตรงนี้เราจะเห็นได้ละว่า เอ่อ เรื่องของต้นทุนเนี่ยมันเริ่มมีการปรับเพิ่มขึ้น ตรงส่วนนี้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้ตัวกำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยมีแนวโน้มที่อาจจะมีโอกาสที่จะปรับลดลงได้ตามลำดับนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเงินเฟ้อที่มันเร่งตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวของบอนด์ยิลด์เนี่ยมีการปรับตัวที่เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งตรงนี้ก็เป็นโอกาสเป็นปัจจัยที่อาจจะกดดันในเรื่องของ valuation ของตลาดหลักทรัพย์ได้นะคะ ถามว่า เอ่อ inflation เนี่ยมันเป็น transitory เหมือนอย่างที่เฟดกล่าวหรือเปล่าว่าเป็นเรื่องชั่วคราวหรือเปล่า หลักๆเลยเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็คือมองว่าในเรื่องของระดับราคาของเรื่องราคาน้ำมัน
ค่ะ
ในเรื่องของ supply disruption ในหลายๆอุตสาหกรรมนะคะที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชิป เรื่องของรถยนต์ ในเรื่องของภาวะการขาดแคลน เอ่อ เรื่องไฟฟ้านะคะ ตรงส่วนนี้แล้วก็ในเรื่องของค่าขนส่งที่มันอยู่ยังอยู่ในระดับสูงเนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้มันก็อาจจะทำให้มันเงินเฟ้อเนี่ยมันยังอยู่ในระดับสูงในปีนี้นะคะ แล้วก็สูงกว่าที่คาดการไว้ อย่างล่าสุดเนี่ยตัว เจ พาเวล เนี่ยก็ออกมาบอกว่าในเรื่องของเงินเฟ้อที่มันเป็นเรื่องปัจจัยชั่วคราวเนี่ยเขาคิดว่าแรงกดดันในเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยมันอาจจะยาวนานกว่าที่คาดการไว้ แล้วก็แต่แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือภาพที่มองกันก็คือคิดว่ามันน่าจะคลี่คลายในปีหน้านะคะ ก็
อืม
วิวมองของเราก็มองอย่างนั้นเหมือนกันคิดว่าเงินเฟ้อเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยปัจจัยกดดันไปจนถึงสิ้นปี แต่พอปีหน้ามันก็จะเริ่มคลี่คลายนะคะ อันนี้เป็นปัจจัยแรก สำหรับถัดมาเนี่ยก็สิ่งที่ต้องมองเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของอัตราการเติบโตนะคะ ในเรื่องของ จี ดี พี ก็จะเริ่มเห็นว่าต้นปีเนี่ยมาในหลายๆประเทศเนี่ย จี ดี พี growth เนี่ยค่อนข้างอยู่ในระดับสูง เนื่องจากว่าปีที่แล้วเราเจอโควิดฐานค่อนข้างต่ำ พอในช่วงครึ่งหลังเนี่ยฐานมันก็จะเริ่มค่อนข้างสูงขึ้น ก็จะเห็นได้แล้วว่ามันก็จะเริ่มเห็น growth ที่ อัตราเนี่ยอาจจะมีการลดลงบ้าง แต่ถ้ามาดูเนี่ยถ้าข้ามไปปีหน้าเลยเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า
ค่ะ
growth ในหลายประเทศหลักเนี่ยก็ยังอยู่สูงกว่าระดับช่วงโควิดก่อนโควิดนะคะ ก็คิดว่าในเรื่องของ growth เนี่ยเออมันก็ยังฟื้นตัวได้อย่างต่อเนื่องจากเรื่องที่เราเจอภาวะโควิดกันไปนะคะ ก็ตรงนี้ก็คิดว่ายังไม่น่ากังวลในเรื่องของที่หลายๆคนอาจจะท้อกันเรื่องของ stagflation นะคะ ก็คิดว่าตรงนี้ไม่น่าจะกังวลมาก เนื่องจากว่า growth เนี่ยมันยังอยู่ในระดับสูง ถ้าดูอย่างของตัว ยู เอส เองเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าตัวเงินเฟ้อเนี่ยมันค่อนข้างสูง แต่ว่า growth มันก็ค่อนข้างจะสูงตาม อีกปัจจัยหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของการลด คิว อี เริ่มเห็นสัญญาณละ เดี๋ยวการประชุมในเรื่องของเฟดเนี่ย เอฟ โอ เอ็ม ซี ในเดือนพฤศจิกาเนี่ยก็จะเริ่มเห็นละว่าเฟดน่าจะส่งสัญญาณในเรื่องการที่จะเป็น tapering นะคะในรอบแรก ถ้าดูเป็น central bank อื่นเนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีการปรับลดลงเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวของตัว อี ซี บี ที่อาจจะมีการปรับตัว พี อี พี พี ลงอะนะคะ หรือว่า บี โอ อี ที่อันนี้อาจจะมีการเป็นเลือกใช้ในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยแทนก่อนที่จะเป็นลด คิว อี เราจะเริ่มเห็นว่าสภาพคล่องในอนาคตเนี่ยมันก็อาจจะมีความลดลงได้ แต่สิ่งหลักเลยที่มันเรามองว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นในเรื่องของโอกาสการลงทุนก็คือเรื่องของโควิด situation ที่มันดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้ติดเชื้อเนี่ย เชื้อทั่วโลกเนี่ยมันน่าจะพีคไปละ แล้วก็เรื่องของอัตราการฉีดวัคซีนเนี่ยจากเดิมที่เขาทำได้ค่อนข้างต่ำในหลายๆที่นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยการอัดการฉีดวัคซีนเนี่ยค่อนข้างจะเร่งตัวขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยอาจจะฉีดกันไปได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะสำหรับเข็มหนึ่งเข็มสองแล้วก็มีเริ่มมีการทำ booster เราด้วย ตรงนี้เราก็มองว่ามันปูไปสู่เรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจที่ชัดเจน
อือฮึ
ในเมื่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ยมันมีแนวโน้มที่ดีขึ้นกำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยที่มีแนวโน้มที่ปรับตัวดีขึ้น ในเรื่องเงินเฟ้อที่เรามองว่ามันเป็นปัจจัยชั่วคราว สภาพคล่องแม้อาจว่าจะลดลงบ้างในช่วงเอ่อสิ้นปีหรือว่าข้ามไปยังปีหน้าเนี่ยแต่เรามองว่า growth เนี่ยมันอาจจะเอา pace ในส่วนของปัจจัยลบในส่วนนี้ได้อะค่ะ
อืมค่ะ
ครับคุณนิสารัตน์ครับทีนี้เนี่ยบ้านเราอีกประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะครับก็จะมีการเปิดให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาบ้านเราได้นะครับและอีกอย่างคือเราใช้นโยบายที่บอกว่าเราอยู่ร่วมกันกับโควิด สิบเก้า ในส่วนนี้จะส่งผลกระทบนะครับทำให้เรื่องของบรรยากาศการลงทุนมันดีขึ้นมากน้อยหรือไม่และอย่างไรครับ
ค่ะ ก็ตรงส่วนนี้นะคะ เดี๋ยวขอสไลด์หน้าที่สี่ค่ะ ก็ ภาพรวมเนี่ยเรามองว่าตรงเนี้ยมันช่วยเรื่อง sentiment ค่อนข้างแน่นอนอะนะคะ เนื่องจากว่าถ้ามาดูเนี่ย เอ่อเทียบกับ จี ดี พี ของบ้านเราเนี่ยในช่วงก่อนที่เกิดโควิดเนี่ยนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยประมาณ สี่สิบ ล้านคน คิด to เป็น จี ดี พี เนี่ยสูงถึงประมาณสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ น่ะนะคะ ค่อนข้างจะสูง ก็ถือว่าเราเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะพึ่งพาในเรื่องของนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยค่อนข้างเยอะ การที่เราเปลี่ยนนโยบาย คือพอเราควบคุมโควิดได้ว่ามีสถานการณ์ที่มันเริ่มดีขึ้น แล้วก็เกินรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เพิ่มมากขึ้น ตรงส่วนนี้น่าจะช่วยในเรื่องของ
ค่ะ
sentiment ค่อนข้างเยอะ จากเดิมเนี่ยที่ตอนแรกเปิดชื่อมา
อืม
ห้า ประเทศใช่ไหมคะ แล้วก็วันศุกร์ล่าสุดก็คือเปิดมาถึง สี่สิบหก ประเทศที่สามารถเริ่มให้นักเอ่อเดินทางเข้ามาได้เนี่ยในเอ่ วันที่หนึ่งพฤศจิกาเราก็คิดว่าในช่วงตรงเนี้ยมันก็จะช่วยค่อนข้างในเรื่องของ sentiment ค่อนข้างเยอะแล้วถัดมาเนี่ยในเรื่องของแต่อันนี้ที่เราจะต้องดูเนี่ยก็คือว่าเอ่อเขาเราเปิดเนี่ยแล้วเขามาหรือเปล่าอันนี้เป็นปัจจัยหลักที่ที่ที่ต้อง
<chuckles> ค่ะ
ดูนะคะเนื่องจากว่าหลายๆประเทศเนี่ยอาจจะมีอย่างของจีนเป็นต้นที่เหมือนว่าเขาอาจจะยังเป็นแบบ
อือหือ
Zero COVID Policy อยู่อาจจะไม่ค่อยอนุญาตให้เหมือนว่าออกมาเดินทางหรือว่าอย่างหลายๆประเทศที่เขาก็ยังมี Travel Ban ของประเทศไทยอยู่นะคะแต่เราคิดว่าโดยสุดท้ายแล้วเนี่ยในเรื่องของ sentiment เนี่ยมันดีขึ้นค่อนข้างแน่แล้วก็ถัดมาเนี่ยที่อาจจะต้องกระเถิบมาดูก็คือเป็นเรื่องของเนื่องจากว่าพอช่วงที่ผ่านมาเนี่ยรายได้ในเรื่องของการค่าบริการเรื่องของนักท่องเที่ยวเดินทางต่างชาติเนี่ยมันหายไปเลยทำให้
อืม
current account ของประเทศเราเนี่ยมันติดลบไปค่อนข้างเยอะนะคะจากส่วนนี้ถ้าส่วนนี้ตรงทำอันเนี้ยมันก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยของเราค่อนข้างอ่อนค่าค่อนข้างสูงนะคะอย่าง year to date เนี่ยก็อ่อนมาแล้วประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะเราก็คิดว่าถ้ามันเริ่มมี sentiment ที่ดีขึ้นในส่วนนี้มันก็อาจจะมีความพัฒนาการที่ดีขึ้นในเรื่องของค่าเงินบาทนะคะ
อือหือทีนี้ถ้าเราไปดูนักลงทุนสถาบันนะคะคุณนิสาเราจะเห็นว่าเขาขายสุทธิหุ้นไทยเดือนที่แล้วก็
ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะคะเดือนนี้ยังไม่สิ้นเดือนดีก็ขายไปแล้ว หนึ่งหมื่นสี่พัน รวมๆกันแล้วก็เกือบเกือบ สามหมื่น ล้านบาทแล้วเอ๊ะทำไม sentiment ของสถาบันถึงไม่มั่นใจหรือแค่เป็นการปรับพอร์ตหรือว่ากำลังสื่ออะไรถึงนัยยะให้กับหุ้นไทยหรือเปล่าคะ
ค่ะ อันนี้ถ้ามาดูเนี่ยจะเห็นได้ว่าในเรื่องตัวเลขสองเดือนกันยากับตุลาเนี่ย Net Sell ไปประมาณ สามหมื่น ล้านนะคะสำหรับนักลงทุนสถาบันไทย แต่ถ้าไปดูเนี่ยในช่วงของเดือนสิงหาเนี่ย Net Buy ไปค่อนข้างเยอะนะคะประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท ก็ตอนนั้นเนี่ยในช่วงเดือนสิงหาเนี่ยมันเป็นจังหวะที่หุ้น
อืม
correct ลงไปอยู่ เดี๋ยวขอสไลด์หน้าหน้าห้าก็ได้ค่ะ อ่าในช่วงเดือนสิงหาเนี่ยตลาดเนี่ย correct ไปอยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดเนี่ยนะคะก็คิดว่าในช่วงการที่ขายในช่วงเดือนเอ่อกันยาตุลาน่าจะเป็นจังหวะที่ take profit ที่ net buy มาในช่วงนั้นส่วนหนึ่งด้วยนะคะแล้วก็ปัจจัยที่สองเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของว่าพอ
อือหือ
Set Index ที่ยืนณ level ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่าๆเนี่ยหลายๆที่ถ้ามาดูเทียบกับ forecast ของนักวิเคราะห์ต่างๆหลายๆสถาบันเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า upside เนี่ยมันค่อนข้างจะจำกัดส่วนใหญ่ Set Target ในปีนี้ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ จุดเนี่ยนะคะก่อนที่จะปรับขึ้นไปในปีหน้าที่อยู่ประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อย จุดก็ในระยะสั้นเนี่ยหลายๆที่อาจจะมองว่าตรงนี้มัน upside ค่อนข้างจำกัดหรือเปล่าก็เลยทำให้ว่ามีการเทขายมานะคะแล้วก็อีกข้อมูลหนึ่งที่ถ้าไปดูก็อันนี้จะเป็นข้อมูลจาก Morningstar เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเม็ดเงินที่ไหลเข้าเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยของที่เป็นนักลงทุนที่มาลงทุนในผ่านกองทุนรวมเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะมีการลงทุนกระจายการลงทุนไปในการลงทุนในต่างประเทศมากกว่านะคะ ถ้าจะเห็นว่าเม็ดเงินตรงนั้นเนี่ยเข้ามาอย่างในไตรมาสสามเนี่ยก็เข้ามาประมาณกว่าแสนล้านนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าในส่วนที่ออกไปเนี่ยก็จะเป็นออกในส่วนของหุ้นไทยประมาณสัก สามหมื่น ล้าน ตรงนี้เนี่ยมันอาจเลยเป็นปัจจัยกดดันที่ทำให้นักลงทุนสถาบันไทยเนี่ยที่เห็นว่ามีแรงที่เป็น net sell ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะทีนี้มีกองทุนในการลงทุนอะไรแนะนำบ้างไหมครับ
ได้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวขอหน้าหกค่ะ ก็ในช่วงนี้นะคะ ก็ของเราเนี่ยจริงๆก็แนะนำหลายกองทุน แต่ว่าวันนี้เลือกมาสองกองทุนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็กองแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นตัวของ SCBTRAVEL นะคะ ก็ที่ลิงก์ไปกับเรื่องของเปิดเมือง
อือฮึ
ซึ่งเราเห็นแล้วล่ะว่าเหมือนว่าหลายๆที่เนี่ยมันก็เริ่มมีกระแสในเรื่องของการเปิดประเทศมากขึ้น อย่างของไทยเราเองก็ด้วยเช่นกันนะคะ เราคิดว่าธีมเนี้ยมันน่าจะยาวไปถึงในช่วงของปีหน้าเลย เพราะอย่างตอนนี้เรื่องของการเดินทางเนี่ยมันยังไม่เสรีมากนัก แต่ปีหน้าเนี่ยมันมีแนวโน้มที่ว่าพอโควิดมันดีขึ้น ตรงส่วนนี้มันน่าจะมีการเปิดประเทศมากขึ้น การเดินทางสามารถทำได้อย่างเสรีมากขึ้น แล้วก็ในเรื่องของ เอ่อ pent up demand นะคะ ซึ่งเราไม่ได้เที่ยวกันมาแล้วประมาณสองปีเนาะ เราก็คิดว่าในส่วนนี้มันก็น่าจะเป็นเอ่อ pent up demand ที่มีรออยู่ค่อนข้างเยอะพอสมควร กองลงทุนที่เราแนะนำกองทุนแรกก็คือจะเป็นตัว SCBTRAVEL อะนะคะ ที่ลงทุนในบริษัทที่เป็นเรื่องของ Travel ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวพวกแพลตฟอร์ม ตัว Airline หรือว่าตัวที่เป็นโรงแรมโดยตรงอะนะคะ อันนี้ก็เป็นกองแรกที่คิดว่าน่าจะได้รับอานิสงส์จากธีมนี้นะคะ สำหรับกองที่สองเลยเนี่ยก็คือจะเป็นตัวของ SCBJAPAN นะคะ สิ่งที่เรายังเน้นลงทุนในตลาดของญี่ปุ่น และกองนี้เป็นกองที่เราเพิ่ง ไอ พี โอ เสร็จนะคะ ก็ที่สามารถเปิดขายให้นักลงทุนสามารถซื้อได้เนี่ย ก็อันนี้เป็นกอง Active เราก็มองว่าโดยทั่วไปเนี่ย เอ่อ ตลาดญี่ปุ่นเนี่ยเขาฟื้นตัวช้ากว่าในช่วงที่ผ่านมาเขาฟื้นตัวช้ากว่าตลาดตลาดพัฒนาแล้วอย่างตัวของอเมริกาหรือยุโรป เนื่องจากว่าในช่วงแรกเนี่ยเรื่องของ vaccination rate เนี่ยอาจจะอยู่ต่ำ ในตอนนี้มันปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างสูงขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะ อยู่ที่อยู่ประมาณที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในเรื่องของนโยบายการเงินแล้วก็การคลังเนี่ยอาจจะต่างไปจากประเทศอื่นตรงที่ว่าของญี่ปุ่นเนี่ยเขายังดำเนินนโยบายการเงินที่ยังเอื้ออยู่ ในเรื่องของ stimulus ก็ยังมีอยู่ต่อเนื่อง ตรงนี้เราคิดว่ามันเป็นตัวหนุน และถ้ามาดูการการปรับขึ้นของกำไรของบริษัทจดทะเบียนของญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีการปรับขึ้นที่ค่อนข้างแรงกว่าประเทศอื่นนะคะ เราก็คิดว่ากองนี้มีความน่าสนใจในการลงทุน แล้วก็กองนี้เป็นลงทุนผ่านตัวของ Goldman Sachs Japan ตัว Partner Portfolio ซึ่งเขาเน้นเป็นในส่วนที่เป็นตัว Selective ค่อนข้างเยอะนะคะ เน้นเป็นหุ้นใหญ่ แล้วก็เน้นเป็นหุ้นที่มี High Growth ก็คิดว่าถ้าเป็นระยะกลางถึงยาวเนี่ยก็น่าจะได้ Benefit ค่ะสำหรับตัวกองทุนนี้ค่ะ
ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ คุณนิสารัตน์ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับคุณนิสารัตน์ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนิสารัตน์ชมภูพงศ์นะคะ Director ผู้บริหารฝ่ายการลงทุนผ่านกองทุนต่างประเทศบลจ.ไทยพาณิชย์นะคะเพราะว่าเงินลงทุนส่วนใหญ่โยกไปต่างประเทศเยอะขึ้นนะคะก็เลยเห็นแรงขายในส่วนของนักลงทุนสถาบันในบ้านเราแต่ก็มองว่าในความเป็นจริงเงินเฟ้อกังวลได้ค่ะแต่ว่าสิ้นปีนี้น่าจะจบแล้วนะคะคลี่คลายได้ในปีหน้านะคะเพราะว่า stagflation เองก็อาจจะไม่เกิดเพราะว่า growth ก็มีด้วยเหมือนกันไม่ถึงกับเศรษฐกิจแบบชะลอตัวลงนะคะส่วนใครสนใจลงทุนก็ SCBTRAVEL กับ SCBJAPAN นั่นเองค่ะพี่วิทย์คะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ